สวัสดีครับ สร้างบ้านจาก0ถึง100นะครับ เราจะพาทุกท่านไปดูขั้นตอนการสร้างบ้านนะครับ ตั้งแต่0เลยไม่มีอะไรเลย จนถึง100นะครับ เข้าอยู่ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ตอนที่ 4 แล้วนะครับ
ครับ
เป็นขั้นตอนการสำรวจดิน
ครับผม
สำรวจดินเสร็จปุ๊บก็วางผัง
โดนดิน วางผัง
แล้วก็ลงเข็ม
ลงเข็ม
แล้วก็ทดสอบเข็ม
ครับ
ครับ ก็ดูกันยาวๆนะครับ ในตอนที่ 4 นี้ วันนี้เราเริ่มจากสำรวจดินก่อนโอเคทำไมต้องสำรวจดินด้วย
ครับ ตรวจสอบว่าชั้นดินที่เข็มที่เราจะเอาไปวางเนี่ย ชั้นไหนน่าวางที่สุดครับตอบง่ายๆคือชั้นที่แข็งที่สุดแต่ว่าแข็งที่สุดเนี่ยลึกเท่าไหนเราไม่รู้ถูกไหมเราก็ต้องมาสำรวจนี่แหละว่าไอ้ส่วนที่ลึกที่สุดอะอยู่ตรงไหน
มันไม่ใช่ว่าลงให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลงได้
ใครจะเป็นคนนิยามคำนั้นว่าลึกที่สุดคือตรงไหน
เหมือนเขาบอกว่ามันตอกจนสุดแล้วก็คือลึกสุดแล้วไง
ใช่ ใช่คือคนต่อก็อาจจะบอกก็อาจจะเฟกขึ้นมาก็ได้ได้แค่นี้พี่ประหยัดงบหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ อ่า
สมมติมันลงไป18 เมตรพี่ลงไม่ได้แล้ว
อ่า
จริงๆอาจจะลงได้นะแต่ว่าก็ไม่ลงแล้ว
แต่เขาบอกว่าเขาลงได้แค่นั้นน่ะ
ใช่
โอเคซึ่ง
สุดท้ายเราจะมีผลดินไปยืนยันว่าพี่ครับผลดินผมเทสมาแล้วมันต้องลงได้อีก
ลงได้อีกโอเค
ใช่ หลังนี้จะเป็นเข็มเจาะครับ
โอเคเข็มเจาะนี่ต้องยิ่งดูเลย
ครับ
เพราะว่า มันจะมีเรื่องของชั้นน้ำชั้นทราย
ก็ มีของชั้นน้ำด้วยใช่เพราะว่าตัวน้ำกับทรายจะมีผลกับเข็มเจาะค่อนข้างเยอะครับ
ก็คือเข็มเจาะเนี่ยวิธีการก็คือเขาเจาะรูแล้วก็เทคอนกรีตลงไปถูกไหมคือเหมือนกับหล่อเข็มลงไปเลย
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ใช่
มันแตกต่างจากเข็มตอกที่เขาตอกตุ้ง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 ลงไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในการหล่อเข็มเจาะแบบนี้ลงไปมันก็เลยต้องดูว่าประเภทของดินนะแต่ละเมตรที่ลงไปเนี่ย มันมีปัญหาอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราเจอในกรณีที่ใช้เข็มเจาะดินประเภทไหน
เรื่องน้ำเหมือนกันเลยครับ
น้ำ
ถ้าไปเจอชั้นน้ำเนี่ยเข็มเจาะจะกลัว คือถ้าเกิดเจอเยอะๆจนกระทั่งมันเข้ามาในหลุมที่เราเจาะเนี่ยเวลาเราเทคอนกรีตลงไปเนี่ยมันก็จะไปผสมกับน้ำถ้าคอนกรีตมีน้ำเยอะ
ความแข็งแรงก็ลดลง
กำลังก็จะลงครับใช่ ก็จะต้องมาคอยระวังพอมีผลมาดูเนี่ยเราก็จะระวังได้ว่าตรงส่วนไหนอ่ะต้องระวังครับ
เพราะฉะนั้นไอตอนที่เขาสำรวจดินอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเห็นเลยว่าตรงไหนเป็นน้ำเยอะน้ำน้อย
ใช่ก็จะมีผลออกมาให้ดูครับ
โอเค อย่างนี้สำหรับทุกหลังเนี่ยเราควรจะต้องสำรวจดินก่อนไหม
ถ้าถามผมควรจะสำรวจเพื่อให้แน่ใจว่ามันอยู่บนชั้นดินที่ถูกต้องแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเป็นไปตามต่างจังหวัดเนี่ยบางเขต มันไม่ต้องลงลึก
ใช่
แค่5 เมตร6 เมตรบางจังหวัดนี่แทบไม่ต้องลงเข็มเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ
ถ้าเราสำรวจดินเราจะรู้เลย
ใช่ครับแต่บางทีข้อมูล
โอเค
reference อ่ะมันบางทีมันถามมันจะมีสำนักงานที่ถามได้อยู่เช่นบางเขตอาจจะมีข้อมูลอ้างอิงได้ใกล้เคียงอะไรเงี้ย
อ๋อ เข้าไปที่สำนักงานโยธาของเขตนั้นเลยของอบตนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ถ้า
ที่แถวนี้ลงเข็มกันลึกเท่าไหร่เขาก็มีข้อมูลอยู่
ครับ ครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้100%บางทีก็ไม่มีครับบางทีก็มีอาจจะไกลมากอะไรเงี้ยก็อาจจะอ้างอิงได้ไม่เยอะ
อ๋อโอเค แต่ถ้าเอาชัวร์สุดนี่จ้างเลย
ครับ จ้างทำเลยชัวร์สุด
อย่างนี้นี่เขาใช้เวลานานแค่ไหนครับสำรวจ
วันเดียวครับแต่รอ
เข้ามาวันเดียวเลย
ใช่แล้วก็รอผลประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เขาเจาะกี่หลุม
เจาะหนึ่งหลุมครับ
หลุมเดียวเลยลงไปเรื่อยๆโอเค
ใช่ครับ จริงๆหลุมเนี่ยเราเลือกได้
ว่าตรงไหน
สมมุติถ้าเกิดโครงการใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะไม่ชัวร์ว่า เพราะว่าแต่ความห่างของแต่ละหลุมอะ
อืม
ความลึกมันไม่เท่ากัน
อ่า
ก็อาจจะเจาะหลายๆหลุมก็ได้ครับ
โอเค
แต่ต้องผมก็จะแนะนำแบบโครงการใหญ่ๆมากๆเนี่ยถึงจะให้เจาะหลายหลุม
โอเคแต่อย่างนี้บ้านหลังเดียวเราก็เจาะหลุมเดียวตรงกลางเลย
ใช่เจาะหลุมตรงกลางเดียว
โอเค ค่าใช้จ่ายแพงไหมประมาณ
10,000ไม่เกิน20,000ครับ
สำรวจดินเนี่ยเหรอต่อหลุม
ครับต่อหลุม
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าคุณหลายหลุมก็ได้แต่ก็จ่ายเพิ่มไป
ใช่ครับ
โอเคโอเคก็เดี๋ยวรอเขาสำรวจไปแล้วก็7 วันเขาส่ง report กลับมาสรุปผลกลับมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสรุปแล้วเราต้องลงเข็มลึกทั้งหมดกี่เมตร คือจริงๆอะขุดดินไปแทนแล้วแหละวันเนี้ย
ใช่วันนี้มาขุดดิน
โอเคมันยังไม่ได้รู้ค่าอะไรเลยเขาเอาดินไปเข้าแลบอีกทีจะเป็นวิศวกรที่เขามีเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ต้องไปเข้าแลบ ใบ cert โดยเฉพาะ
ใบ cert ด้านนี้
มีกวด้านนี้โดยเฉพาะ
ด้าน ดินนี้โดยเฉพาะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ในขั้นนี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้ฮะ ดินที่เก็บไปแต่ละชั้น เป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะครับ แข็งๆเลยแล้วก็มีเขียนไว้อยู่ว่า 3.45 น่าจะหมายถึงความลึกนะ 18.45 5 วันผ่านไป
ครับ
ได้ผลเรียบร้อย
เรียบร้อย
ส่งมาแล้วเขาส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะครับว่าผลเนี่ยเป็นยังไง
ครับ อืม
สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยเล่าก่อนว่า เราจะต้องดูว่าเดี๋ยวจะลงได้กี่เมตรถูกไหม
ใช่
ผลก็คือจะบอกเลยว่าเราควรจะต้องลงเข็มเจาะลึกกี่เมตร
ใช่ครับ
ซึ่งความลึกจะส่งผลต่อจำนวนด้วย
ใช่ถูกต้อง
ถูกเราบอกจำนวนแม็กซิมัมคือ จำนวนสูงสุดกับลูกค้าไปแล้ว
ครับ
ว่าเราจะลงสูงสุดที่ 49 ต้น
ถูกต้อง
ถ้าความลึกมันได้แค่นี้
ใช่ครับ
ถ้ามันลงลึกได้มากจำนวนมันจะน้อยลง
ถูกต้อง
โอเคซึ่งเดี๋ยวผลจะบอกได้เลย
ครับ ใช่
ลุยเลยฮะ
ครับ
ไหนฮะ
ตัวผลเนี่ยก็จะมาเป็นรายงานเลยทั้งเล่มเล่มหนึ่งก็จะมีประมาณ กี่หน้า60กว่าหน้า
อืม
แต่ว่าผลนี้ตัวใหญ่มันจะเป็นอ้างอิงมาตรฐานครับเราจะดูจริงๆอ่ะประมาณ3หน้า
สามหน้า
จริงๆมันมีหลายหน้าแต่ว่ามันก็จะเจาะไปแต่ละประเภทเข็ม
โอเค
ซึ่งเข็มที่เราใช้เนี่ยเราดูผลทั้งหมดจะอยู่ประมาณ3หน้า
โอเคอ่ะ
ก็จะสกิปไปตัดไปที่หน้าที่ตัดมาให้แล้วครับ
โอเค
อย่างหน้างานของเราตอนนี้ปัจจุบันนะเราประเมินแล้วว่า เสาเข็มที่ใช้เนี่ยไม่ควรจะเป็นเข็มตอก ก็จะใช้เป็นเข็มเจาะครับเพราะว่าข้างๆหน้างานเนี่ยมีอาคารบ้านเรือนอยู่ใกล้มากเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตก็เลือกใช้เข็มเจาะครับ
เกรงใจเขา
ถูกต้อง ในผลแรกสุดที่ผมจะดูเนี่ยก็อาจจะเปิดมาดูก่อนว่า เสาเข็มที่ใช้เนี่ยผมจะเลือกใช้ที่ขนาด35มิล ก็จะเป็นตัวนี้ ครับ15 มิล
Diameter
ถูกต้องแล้วผมก็จะไปดูผลที่ผมคำนวณมาว่าบ้านหลังเนี้ย มันจะส่งแรงไปที่เสาเข็มเนี่ยเท่าไหร่
กี่ตัน
กี่ตันถูกต้องครับผมเล็งไว้ที่ต้นหนึ่งอาจจะต้องประมาณได้ประมาณ
ที่คำนวณไว้
20-25 ตัน
20-25 ตันต่อต้น
ครับ ก็จะหมายความว่า ระยะที่ผมเล็งไว้จะมี2ตัวก็คือ18กับ19
เพื่อให้เป็น 19.94 ตันกับ 27.79 ตัน
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่บ้านหลังเนี้ยทุกต้นน่ะมันไม่ได้ลงมาที่ 20-25 ตันทุกต้นนะครับ
โอเค
อย่างกลางๆบ้านเนี่ยมันอาจจะมี30 35 ถูกต้อง
มันเยอะที่สุดตรงกลางบ้านจะรับน้ำหนักเยอะสุด
ครับมันก็เลย
อ๋อมันมี 30-35 ตันเลยเหรอ
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเป็น35เนี่ยแต่มันลงได้แค่19ใช่ไหมเราก็ต้องลง2ต้นแทน ใช่ก็จะเป็น27บวก 27
อ๋อ แต่หน้านี้ยังไม่ได้รู้ว่าเราต้องลงลึกเท่าไหร่เนาะตอนนี้เขาแค่บอกมาว่าถ้าลงที่19เมตรจะได้เท่านี้จะรับน้ำหนักได้เท่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้จะบอกว่าเป็นคาดหวังเบื้องต้นก่อนว่าเราต้องได้ประมาณนี้
โอเค
แล้วแบบหน้าถัดไปจะบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะลงไปถึงตรงนั้นครับ
โอเค
ตอนนี้ผมก็เล็งละอยากได้ประมาณ 18 19
งั้นเดี๋ยว เข็มที่อยู่ตรงกลางบ้านเนี่ยคุณจะต้องลง2ต้นเลยเพื่อให้มันสมมติว่ามันลึก19เมตรก็จะเป็น
ถูกต้องครับ ครับ
27คูณ2เลย
ถูกต้อง
ให้มันรับได้54ไปเลย
ครับ
อ๋อโอเค
ทีนี้ก็จะมาดูต่อว่าเราเล็งไว้แล้วว่ามันจะต้องได้ประมาณ18 19นี่แหละก็ไปดูว่ามันเป็นไปได้ไหมนะก็จะไปดูหน้าถัดไปครับ
โอเค
หน้านี้ก็จะเป็นหน้า boring log ก็ถ้าเป็นวิศวกรก็หน้านี้ก็จะมีความสำคัญครับ ก็จะมาดูตัวนี้มันก็จะบอกเลขตรงบริเวณนี้ครับจะเป็น เมตรที่บอกว่าจะลงได้เท่าไหร่ว่าดินตรงบริเวณนี้
อืม
มีลักษณะเป็นยังไงแล้วมันจะมีค่า factor ตัวหนึ่งที่มันจะเขียนอยู่ตรงนี้ครับเลขนี้
อืม
ตัวเนี้ยทฤษฎีบอกไว้ว่าถ้ามันอยู่ประมาณ30เนี่ยมันจะเริ่มเจาะไม่ลงละหรือตอกไม่ลงละ
มันคือค่าอะไรครับคือค่า
มันเป็นค่า SPT ครับ
SPT
ใช่เป็นค่า SPT end value ครับ
นี่ อ๋อ
ใช่เขาก็มีการคำนวณมาว่าอ่ะมันดูประมาณเนี่ยถ้าเกิดเลขตรงนี้มันขึ้นไปถึง 30 เมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะเริ่มตอกไม่ลงแล้วหรือว่าเจาะไม่ลงแล้ว
เพราะว่าอะไรมันแข็ง
มันแข็งมากใช่
อ๋อ
ก็ถ้าดูแปลตามหน่วยมันก็จะเป็น ตรงเนี้ยตอนที่เขาไปหยิบดินขึ้นมาเนี่ยเขาตอกไปกี่ครั้งต่อฟุตหนึ่ง
เออ อ๋อ
ใช่แสดงว่าเลขมัน ยิ่งเยอะแปลว่ามันยิ่งแข็ง
blow per foot โอเค
โบคือแบบจิ้มไปกี่ครั้งตอกกี่ครั้ง
ตอก ตอกกี่ครั้ง
แสดงว่าถ้าเลขมันยิ่งเยอะเนี่ยมันลงได้แค่ฟุตเดียวแปลว่ามันแข็งมาก
อ่า
เขาบอกว่าถ้ามันอยู่ประมาณ 30เนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยลงละ
ต้องตอก30ครั้งกว่าจะลงฟุตหนึ่งความหมายเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ เริ่มไม่ค่อยลงแล้วก็หมายความว่าเนี่ยพอมีความเป็นไปได้ครับว่ามันจะอยู่ใน range นี้ว่าดูนะ ก็ใน range นี้ที่ผมอยากได้เนี่ยอยู่ประมาณนี้
ประมาณ ยังโอเคก็พอดีเลย
ครับ ใช่ก็ยังพอเป็นไปได้อะสมมติว่าถ้ามันมาประมาณ18เนี่ยก็ยังอยู่ใน
อืม
range ที่เรา target อยู่
อืมอืม
ครับ
อย่างเงี้ย20 เมตรนี่ก็คือแบบตอกไม่ลงแน่ๆไม่ลง
ไม่ลงแน่ๆแหละครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างในเคสอย่างเงี้ยก็ไม่ควรฝืนให้ลงด้วย
อืม
สมมติเราเห็นละ40อย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ควรฝืนให้ลงด้วยเพราะว่ามันก็จะมีผลตามมาแบบชั้นมันอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นถ้าเป็นเข็มตอกก็จะทำให้เข็มแตกได้อะไรเงี้ย
อืมอืม เข็มแตกได้ถ้าเราฝืนพยายามจะเอาลงถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับมันแล้วตอกเข็มแล้วมันไม่ลงอ่ะมันก็กลายเป็นว่าไอตัวเข็มมันไปรับแรงแทนอะไรเงี้ย
โอเค
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็ happy เลยถ้าได้ผลแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็
เท่ากับว่าตำแหน่งตรงกลางก็คือเดี๋ยวจะลง
ถูกต้องแล้วก็จริงๆก็มีอีก
ต้น
target หนึ่งก็คือตอนที่ทำงานจริงเนี่ยถึงเราดูผลแล้วเนี่ยบางทีหน้างานจริงก็
อืม
ติดปัญหาได้เหมือนกัน
ตอนลงจริงเหรอ
ถูกต้องครับก็เราก็จะใช้วิธีว่าผมดูตัวเลขอยู่แล้วว่าบริเวณไหนบ้างที่รับน้ำหนักน้อยๆ
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
โดยทั่วไปเนี่ยอาคารทั่วไปแบบไม่ต้องคำนวณเลย
อืม
<laughs> รอบๆบ้านเนี่ยรับน้ำหนักน้อยกว่ากลางบ้านอยู่แล้วส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมก็จะ
อืม
target การวางเสาเข็มว่าลงต้นไหนต้นแรกให้ลงรอบๆก่อน
ก็คือบอกทีมเข็มที่เขาก็เรียนไปลงบอกขอลงรอบๆก่อน
ถูกต้อง คือ
เพื่อเช็ค
เราถูกต้องครับ
ว่าเฮ้ยลงได้จริงกี่เมตร
ได้จริงเท่าไหร่ใช่ถ้าสมมติว่าต้นแรกลงไปแบบเซอร์ไพรส์เลยได้15 เมตรอะไรเงี้ย
ทั้งที่ตรวจมาได้เนี่ยควรจะ18 แต่เอ้ยพี่ลองไปลงให้
ใช่ ไม่ลงแล้ว
ดูก่อนต้นแรกขอลงริมๆนะเพราะเรารู้ว่าริมๆเนี่ยมันไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะเผื่อมันลงได้น้อยกว่าที่เราดูผลไว้
ถูก ต้องครับ ก็ยังรับน้ำหนักได้อยู่ถูกต้องครับ
ยังโอเคโอเค
ใช่ถ้าสมมติว่าลงมาแล้วเอ้ยมันน้อยมากเลยกลายเป็นว่าต้นตรงกลางเนี่ยในตำแหน่งที่น้อยๆมันบวกกัน2ต้นไม่พอเนี่ยก็ต้องใส่เป็น3ต้นแทน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคเยี่ยมเข้าใจแล้ว
แต่โดยทั่วไปก็จะ error ไม่เยอะมากแทบจริงๆต้องว่าแทบจะไม่ error แหละก็มีแค่นิดนิดหน่อยๆเท่านั้นเอง
เพราะว่าผล ตั้งแต่เราทำงานมานี่ผลก็ค่อนข้างชัวร์ ถ้าเขาบอกได้18ก็ได้18
ใช่ครับ ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะ drop นิดนึง drop นิดนึง
คือการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทีมเข็มเขารู้ตัวด้วยว่าเขาควรจะลงได้เท่าไหร่
ถูกต้องครับ
ถ้าเราไม่มีผลแบบเนี้ยเขาอาจจะไปลักไก่ แล้วก็บอกเราว่าเฮ้ยมันลงได้แค่15ครับพี่
ถูกต้อง ใช่ใช่เพราะว่าเข้าลง15ปูนเขาก็เสียน้อยลงครับ
ถูกไหม ใช่ว่าความลึกเขาก็ลงแค่15เขาทำงานน้อยลงเสียตังค์น้อยลงด้วยเขาก็ลักไก่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ
พอเรามีผลเนี่ยเราก็จะแบบไปบอกเขาได้ว่าเนี่ยเราสำรวจมาแล้ว
ถูกต้องยังผลเนี่ยเวลาผมดูเสร็จประเมินเบื้องต้นเนี่ยผมส่งให้ทีมเข็มเลย
อ๋อเอาผลที่ส่งเลยเขาก็ดูออกเหมือนกันว่า
ใช่พี่ต้องรับรู้ร่วมกันใช่ครับคร่าวๆจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เลยโอเคทำไมเราไม่ขยาย
อืม
diameter ล่ะ อันนี้เผื่อถามเผื่อ
ได้เช่นกันครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสมมุติว่าถ้าเราคูณ35ไปแล้วแล้ว
โอเค
ยังไม่ถึงอีกเงี้ยก็ต้องปรับ
เนี่ย ผมนี้ ตอนแรกเนี่ยคุณเอา35มิลใช่ไหม
ครับเซน
เส้นนะ
0.35 เมตรครับ
0.35 เมตร อย่างเงี้ยถ้าตรงกลางคุณต้องการเท่าไหร่นะ35เนี่ยคุณก็ไป40เลย
ใช่
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันครับ
อ๋อแต่ราคาก็จะแพงขึ้น
ก็จะ up อีกใช่แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเลือก40ไปแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเป็น40ทั้งหมด เพราะว่าเครื่องมือมันไม่เหมือนกันเขาก็จะเตรียมมาชุดเดียว
อ๋อเข็มเจาะเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือ
เป็น ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นท่อมันอะท่อมันครับ
เป็นบล็อก อ่ะ เขาคงไม่ได้พก35 40 45มา
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้มาเอามาแค่ท่อเดียวมันเอามาเป็นหลายๆอัน
อ๋อเขา อ๋อ คือถ้ามีภาพ
ครับ
insert เนี่ยมันเห็นว่ามันเป็นท่อ
ใช่ต่อกันลงไปเจาะเจาะเจาะ
เขาก็จะพก 35มาเต็มเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราบอกเขาเอา2อัน 35ด้วย40ด้วย
ครับ ก็เต็มหน้างานไปหมดเลยแน่นอนว่าด้วย
เขาก็จะคิดแพงมาก
ถูกต้องก็ make sense ครับเพราะว่าเขาต้องแบกรับภาระเยอะขึ้นใช่ครับ
ขนมาเยอะมากเนี่ยโอเคก็เลยในมุมซันก็เลยคิดว่าต้องเป็นขนาดเดียวกันให้หมด
ใช่ครับแต่
แล้วอาศัยเพิ่มจำนวนเอา
ใช่ใช่ถึงเวลาสุดวิสัยจริงๆแล้วมันจำเป็นอ่ะ40ก็ต้อง 40ครับ
ต้องลง40
ใช่ก็คือตามตัวเลขเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตัวเลขตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขที่ ตัวผลนี้เนี่ยมันจะมีค่า
อ่า
safety factor เนาะ 2.5
ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ factor of safety โอเค
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่คิดว่า 100% ทุกที่เป็น 2.5 หมดส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมาตรฐาน
2.5 ความหมายคืออะไร 2.5
2.5 คือเลขในตารางเนี้ย
อืม
สามารถรับได้จริงๆเลยเนี่ยคูณ 2.5 เท่า
อ๋อ
เช่น 34 คูณ 2.5 ผมตีคร่าวๆเหมือนคูณ 2 แล้วกันเป็น 60
อ่า 68
68
ถ้าคุณ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเข็มเลขเนี้ยบอก 34 ใช่ไหมถ้าบ้านคุณน้ำหนัก 60 อ่ะจริงๆต้นนี้ยังรับได้อยู่นะ
อืม
ใช่แต่ว่า
จริงๆคูณ 2.5 นี่ประมาณ9เกือบ90เลยนะ 90 อ่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถึงเลขจริงๆจะมากกว่านี้เนี่ย โดยกฎหมายหรือโดยหลักมาตรฐานเนี่ยจะมีเผื่อไป 2.5 เท่าอยู่แล้ว
อ๋อ
หมายความว่ามันยังมี gap error ที่ค่อนข้างเยอะมาก
อืมอืม
ฮะ ก็เพิ่มเติมไปเป็นข้อมูลเพราะบางทีเลขเหล่านี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ออกแบบด้วย
อืม
อาจจะยอมให้มีการลดหลั่นน้อยน้อยกว่าเลขที่เห็นได้นิดหน่อยเพราะว่ามี
อืม
factor ตัว 2.5 เนี่ย
เพราะมันเผื่อไป 2.5 เท่าแล้วเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยสมมติว่าเรา
ถูกต้องครับ
ต้องการให้มันรับน้ำหนักได้สัก30 ตันอย่างเงี้ย
ครับ
เราลง 27.79 นี่ก็ไม่ได้แย่นะ
ถูกต้อง
เพราะว่าด้วย safety factor เนี่ยมันคูณ2 2.5เนี่ย
ถูกต้องครับ
มันเท่ากับได้ 60 70เลยอ่ะ
เยอะไปอีกเยอะเลย ใช่ครับ
โอเค อ่ะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตามนี้เราก็แจ้งทีมเข็มต่อไปว่าขอที่
ใช่ครับ 18 ถึง 19ส่วนใหญ่ก็จะมีประโยคคำมาว่าอ่ะตอนนี้18แล้วผมก็จะบอกว่าพี่ฝืนนิดนึงได้ไหมใช่ครับส่วนจะมีประโยคประมาณนี้อ่ะ18ได้แล้วนะพี่ลองนิดนึงครับมีน้ำมีอะไรเข้ามาไหมถ้าไม่มีก็จะพยายามให้ลึกกว่านั้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
18หรือ 19 เมตร นิดหนึ่ง อืม
ถ้ามีก็ให้หยุดเลยประมาณนี้ครับ
อ่ะ งั้นลุยไปต่อครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการวางผังแล้วนะครับ อยู่กับพี่ต่อมาตรงนี้มาวางผังโอเค
ครับ
วางผังเนี่ยมันคืออะไรฮะเล่าคร่าว
วางผังคืออะไรก็คือหาแนวบ้าน
ๆว่าบ้านมันจะอยู่ตรงไหน
ของที่ดิน
ของที่ดินเอาแต่ตอนที่เราขออนุญาตอ่ะมันในผังบริเวณมันก็มีบอกอยู่แล้ว
ก็มีแต่ก็คือเราไม่รู้ไงว่าหน้างานจริงคือตรงไหม
คือจริงๆก็วางใกล้ๆกับผังบริเวณที่เราทำนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็มาวางตำแหน่งของเสาเข็ม
เราจะอ้างอิงจากแบบเป็นหลัก
โอเค
ว่าทำจริงได้ไหมเพราะว่าตั้งแต่ทำมาจริงๆก็แทบจะเรียกได้ว่าทุกหลังเลย
เป็นไง
ที่ดินในแบบกับที่ดินจริงเนี่ยไม่ตรงกันเพี้ยน10 เซน20 เซนบางที่ก็คือเป็นเมตรก็มี
อ๋อแต่มันก็คือระดับ10 เซน20 เซน
ใช่บางที่ด้านนี้ยาวกว่าในแบบบางที่ด้านนี้สั้นกว่าแบบอะไรเงี้ยมีที่นี่ก็ไม่ตรงอันนี้ก็เพี้ยนอยู่หน่อยนึง
โอเคซึ่งไอการวางผังเนี่ยระยะของมันเนี่ยก็คือจะบอกเรื่องของตำแหน่งของเสาเข็ม
ใช่ก็คือตัวบ้านแหละก็คือจะเห็นเลยว่าตัวบ้านอยู่ตรงไหนเสาเข็มอยู่ตรงไหน mark จุดเพื่อให้เสาเข็มเข้ามาตอกเข้ามาเจาะก็ว่ากันไป
เสียงมันจะดังๆหน่อยเพราะว่าช่างกำลัง
งานก็กำลังทำงาน
ตอกไม้ แล้วเดี๋ยวลูกค้าเจ้าของบ้าน ก็จะเข้ามาดูด้วยเพื่อมา confirm กับเรายืนยันกับเราว่าโอเคเอาตรงนี้แหละ
ถ้าตามแบบเลยบ้านจะอยู่ตรงนี้โอเคไหมอยากจะเลื่อนซ้ายไหมหรือเลื่อนขวาไหมขยับหน้าไหมถอยหลังไหม
เพราะว่าบ้านที่พื้นที่เหลือแบบนี้ก็อาจจะขยับได้หน่อย
ใช่
โอเค แต่ยังไงมันก็ต้องมีกฎหมายเรื่องระยะร่นอะไรพวกนี้
ระยะร่น
รักษาอยู่แล้ว ขั้นตอนเขาทำไงบ้างครับ
จริงก็เริ่มด้วยการหาแนวบ้านก่อนอย่างเงี้ยไม่มั่นใจว่าเห็นหรือเปล่านี่ก็คือเส้นเอ็นสำหรับแนวบ้านก็พอได้แนวก็จะลองวัดระยะจริงกับตัวบ้านพอได้แล้วก็หาฉาก แล้วก็ตีเลย
กับเส้นนี้
ใช่
ก็คือมันมีเส้นหลักก่อน
ใช่หาฉาก แล้วเดี๋ยวก็ต้องให้ลูกค้ามา confirm ว่าเนี่ยเส้นเนี้ยคือบ้านจะอยู่ตรงเนี้ยโอเคไหม หรือว่าพื้นที่ใช้สอยฝั่งนี้จะทำอะไรเพิ่มไหม ถ้าเพิ่มก็ขยับไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ยก็เลื่อน
วางผังนี่ใช้เวลานานแค่ไหน
ก็อันนี้เรามาถึงตั้งแต่สักประมาณ 11 โมงนี่ก็สักประมาณ2 ชั่วโมงละ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ ใกล้ละใกล้ละแต่จริงๆก็คือถ้าให้ลูกค้ามาดูก็คือดูได้แล้วว่านี่คือแนวบ้าน
วางผังเสร็จปุ๊บลูกค้ามายืนยันเรียบร้อยก็ลงเข็ม
แล้วก็จะมีเอกสารให้ลูกค้ายืนยันบ้านจะสร้างตรงนี้แบบนี้
อะไรครับ
นี่แหละครับการหาฉากบ้าน แล้วก็โดยวิธีบ้านๆก็เมื่อกี้ก็คือเส้นที่เรา เห็นกันไปตอนแรกก็คือเส้นนี้
เส้นหลักก่อนเส้นแรก
ใช่ปึ๊บเราอยากได้ฉากของบ้านก็เอาฉากมาทาบ
ก็ทำแบบนี้ทุกมุม
ใช่ครับจริงๆทำมุมเดียวแต่แค่ว่าจะทำทุกมุมเพราะว่าเช็คฉาก แต่เช็คฉากจริงมันก็จะมีวิธีในการเช็ค ด้วยพีทาโกรัสอะไรเงี้ยก็จากมุมนี้ถึงมุมนี้ก็คือจากเสาเข็มต้นนี้ถึงต้นนี้ก็grid line A ถึง B B ถึง C เท่าไหร่ก็จะวัดไล่กันไป
แต่อย่างตรงเนี้ยมันขึ้นมาจาก slope ตรงเนี้ย
เป็นวันลงเข็มวันแรกนะครับ เข็มต้นแรกลงเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นเข็มเจาะนะครับทำให้เรารู้ระยะแล้วว่าความลึกของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะลงเข็มได้ลึกทั้งหมด 18 เมตร ก็สอดคล้องกับรายงานของการสำรวจดินนะครับ ที่ออกมาบอกว่าเราจะลงได้ประมาณ 18-20 เมตรนะครับ ซึ่งเราก็คำนวณเอาไว้แล้ว บอกกับเจ้าของบ้านไปแล้วว่าถ้าลงได้ 18 เมตรนะ เราจะลงเข็มทั้งหมด 47 ต้น แต่ถ้าลงได้ถึง 20 เมตรเลยจริงๆ จะเหลือแค่ 45 ต้น เราก็แจ้งเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็ confirm ว่าลงทั้งหมด 47 ต้นนะครับ ที่ความลึก 18 เมตรนะครับ ระยะเวลาในการต่อเนี่ยก็จะสูงสุดเลยนะครับ เข็มเจาะก็จะใช้วันหนึ่งประมาณ 3 ต้นนะครับ สูงสุดแล้ว ถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวยนะครับ สถานที่ไม่มีอุปสรรคอะไรบ้างก็จะลงได้สูงสุด 3 ต้นนะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ต้นครับ 47 ต้นนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 23-24 วันนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์เลย โอเค แล้วก็ ติดตามกันดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อ
วันนี้วันที่ 5 ของการลงเข็มแล้วครับ ตอนนี้ได้ 12 ต้นแล้ว จริงๆคือทีมลงเข็มเนี่ยลงได้วันละ 4 ต้นเลยนะครับ พื้นที่เนี่ยสะดวกมาก แต่เผอิญว่ามีเครื่องเสียไป 2 วันนะครับ แล้วก็วันนี้ได้แค่ 2 ต้น เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ดินเนี่ยมันเรียกว่าอะไร มันเละทำให้รถเข้าไม่ได้นะครับ รถปูนเข้าไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยดินเริ่มแห้งแล้วเขาก็เอาแผ่นเหล็กมาวางครับ แล้วก็ทำงานต่อได้ วันนี้ก็เลยได้ 2 ต้นครับ รวม 5 วันตอนนี้ 10 ต้นครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 กันยาครับ เข็มก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เขากำลังขนกลับแล้วนะครับ ก็สรุปว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้น 25 วันนะครับจำนวนต้นเนี่ยเป็น 49 ต้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยแค่ 47 ต้น แต่ก็เจ้าของบ้านเนี่ยจะเพิ่มตรงส่วนที่จอดรถนิดนึงครับ ก็เลยเพิ่มไปอีก 2 ต้นนะครับ ก็ดีที่เขาแจ้งมาทันเวลาพอดีนะครับ ทีมเข็มเขาก็เลยได้ลง ต่อเนื่องเลย แล้วก็วันนี้ก็เสร็จแล้ว เขาก็เตรียมขนของกลับแล้วนะครับโอเค วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับที่รถแบ็คโฮเข้ามาขุดหลุมเพื่อเตรียมที่จะทำฐานราก ใช่ไหมเตรียมไปทำ
Footing
เขาก็จะขุดก่อน ครับวันนี้ก็ขุดเสร็จแล้ว ก็รวม2วันเต็มก็จะเห็นว่าลึกมากเลยแล้วก็ดินกองเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวที่จะทำพิธีต่อไปก็เป็นพิธีเสาเอกเสาโทนะครับอาทิตย์หน้าแล้ว ก็น่า จะพร้อมเพราะว่าทีมอีกทีมก็ผูกเหล็กกันอยู่เตรียมทำ
Footing
หอแล้วก็ทำเสาเพื่อทำพิธีนะครับ โอเคฮะ สวัสดีครับวันนี้ วันพฤหัสแล้วนะครับที่ 10 ตุลาคมครับพรุ่งนี้วันศุกร์ 11 ตุลาคม 8 โมงเช้าจะมีพิธีลงเสาเอกเสาโทนะครับ ก็หน้างานความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมแล้วเรียบร้อย เหล็ก
Footing
ผูกเสร็จแล้วเสาผูกเหล็กเสาผูกเสร็จแล้วนะครับแล้วตัว footing ของตำแหน่ง ที่จะลงเสาเอกกับเสาโทก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พิธีจะเป็นยังไงก็ติดตามกันนะครับ พิธีใกล้จะเริ่มนะครับตอนนี้ 8:10 น.นะครับทีมงานก็เตรียมความพร้อมอย่างดีครับ
อรหังสุขโต ภควา สิทธิอิติปิโสภควา พระบรสบดี คุรุเทวา คัตตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดี
เรียบร้อยแล้วนะครับพิธีลงเสาเอกเสาโทนะครับก็ราบรื่นครับพระอาจารย์เป็นพราหมณ์ครับทำพิธีได้ดีมากๆเลยนะฮะเจ้าของบ้านครอบครัวนะครับมีความสุขทุกคนครับอิ่มเอมเลยวันนี้ พวกเราทีมงานนะครับช่างทุกคนก็ happy มีความสุขครับแต่ขอให้พรนะครับแล้วก็ความเป็นสิริมงคล ที่เราได้รับกันในวันนี้นะครับ ส่งผลไปถึงตอนที่เราสร้างกันจริงๆนะครับให้งานได้ราบรื่นนะครับตลอดจนบ้านสร้างเสร็จแล้วก็เจ้าของบ้านเข้าอยู่นะครับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขครับ ตลอดไป นะครับขอบคุณครับ EP 5 นะครับ ตอนหน้าเลยเราทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำโครงสร้างแล้วนะครับ โครงสร้างนี้ก็ไล่ไปตั้งแต่ฐานรากนะครับ footing ตอหม้อคานพื้น เสาชั้น1นะครับฝากติดตามการสร้างบ้านจาก0ถึง100ด้วยนะครับ ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับ สวัสดีครับ